สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว Zone Four ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดไข่ เนื่องจากวันนี้เนี่ยมีเซตใหม่เข้ามาชื่อคือเวทได้คือเซต War Gachaman เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง เซต War Gachaman นี่ครับไข่ War Gachaman นะ ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดกันแบบปุ๊บปั๊บเลยนะ เออเขาเปิดกันแบบว่าบ้าคลั่งกันเลยอะเพราะว่า E มันค่อนข้างจะแบบโกงด้วย วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณต้องต้องขอบคุณเมอร์ลินด้วยนะเขาเขาส่งไข่มาให้เปิดนะสี่สิบใบ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมผสมไปแล้ว ผมผสมแหวนติดมาราคาค่อนข้างจะดีนะตอนนี้นะณเวลาตอนนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูราคาก่อนเออนี่ราคา unique War Gacha นะ ราคา unique อ่า ราคาประมาณนี้ตอนนี้นะดูราคาแบบโคตรแพง โคตรแพง โคตรแพง ดูดิ แหวน อืม แล้วผมผสมไปทีเดียวติดเลยนะ แต่ให้ดูไข่ในร้านร้านยูกิ นี่ สอง เอ็ม ห้า ไข่ในร้านยูกิหนึ่งนะ ขออนุญาตขายของพวกนี้ก่อน มา มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่า สี่สิบใบ ขอแบบลั่นๆ ครบเซตเลยก็ได้มั้งสี่สิบใบเฮ้ยสี่สิบใบครบเซตเลยก็ได้ เนี่ย อันนี้ตอนนี้ผมผมกำลังไลฟ์อยู่ อ่ะเดี๋ยวเปิดเพราะว่าคนดู มาสี่สิบใบ แต่ปกติเนี่ยผมกดอย่างนี้นะ เออ ผมกดอย่างนี้เนี่ย ไป มาแล้วหนึ่ง unique สอง มา โคตรลั่นเฮียสาม โอ้โห ไม่มา สี่ โอ้โห ไม่มา เรื่อยๆเรื่อยๆทีละใบห้า โอ้โห ไม่มาหก โอ้โห ไม่มา เดี๋ยวอีกฟองหนึ่งอาจจะต้อง อาจจะต้องลองย้ายแบบ ย้ายทรงย้ายเซิร์ฟนะ มาอีกฟองหนึ่ง ได้เท้า ได้เท้านี้ยังได้เท้าอยู่ ไปเดี๋ยวขออนุญาตย้ายเซิร์ฟก่อน ขออนุญาต ขออนุญาต ไปต่อ ไปกันต่อ เมื่อกี้ถือว่าถือว่าลั่นอยู่นะ ได้ได้ rare มาชิ้นหนึ่งได้ unique มาสอง ไป โอ้โหเฮีย อ่าได้แหวนนะ แหวนนะแต่มันไม่แลว่ะแต่มันไม่แลว่ะ อ่ะรออีกทีหนึ่งเผื่อเบิ้ล เฮ้ยเบิ้ลว่ะ unique แต่ว่ามันก็มันก็ยังไอ้นี่อยู่เนาะ อีกทีหนึ่งเผื่อเบิ้ล เอาไม่เบิ้ลละย้าย ไม่เบิ้ลละย้ายไม่ได้เบิ้ลละย้ายขอแลอีกสักสามสี่ชิ้นนะแล เออให้มันได้แบบ ให้มันโจ่งขึ้นหน่อยดิ ให้มันโจ่งคงโจ่งขึ้นหน่อย โอ้โห หนึ่งสามฟองแล้วกัน เซิร์ฟละสามฟองนะเฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะยาวเกินไปว่าเซิร์ฟละสามฟอง เฮ้ยผมว่ะ ไอ้เหี้ยเผื่อเบิ้ลนะ โอ้ไม่มาเซิร์ฟอะไรนะสิบเก้า ไอ้ฉันบอกว่าเซิร์ฟสิบเก้าลั่น เซิร์ฟสิบเก้าลั่น จัดไป มีสิบเก้าเขาเฮงนะเขาบอก มีสิบเก้าเฮงจริงว่ะ แลมาดิ ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ เฮ้ยวีอะไรเนี่ย เฮ้ยเวอร์ เฮ้ย เวอร์แล้ว เวอร์แล้วเวอร์แล้ว ต้องไปวีคนน้อยๆนี่เมื่อกี้อยู่อะไรสิบเก้านี่ยี่สิบเก้าดิ เออเริ่มเจ็บแล้ว อย่าไปยอมเนี่ยมันต้องมาอีกสักสามชิ้นนะ ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางครึ่งทาง ขออะไรอีกสักสามสี่ชิ้นได้ไหม กระตุกอย่างนี้มา โอ้เฮียมายา โอ้โหมาคูณ แลอย่างน้อยแลก็ไม่เท่าไหร่เฮียแลอย่างน้อยแลมันก็ไม่เจ็บนะ แต่ชิ้นเดียวเองเหรอ โอ้โหแหวน หน้าโอ้โหเฮียแม่ง unique ครบปะเนี่ย อีกฟองหนึ่ง เท้าแล โอเคแลสองชิ้นนะ เออ อันนี้อันนี้ขอเปลี่ยนเซิร์ฟนะไปเซิร์ฟคนน้อยๆหน่อย สามสี่ สามสี่สามสี่คนน้อยดีไป เซิร์ฟผู้สแตม แซด เอ็ม สแตม ขออีกชิ้นหนึ่ง เฮ้ย โอ้โหประดับอะประดับน่าจะแพงสุด โอ้โหเฮียมันมาให้มาผสมนี่หว่า เฮ้ย เวอร์จัด เวอร์นะ เออ ถือว่าเวอร์นะ เบิ้ลมาอีกทีนึงเผื่อได้ โอ้โหไม่ได้ ขออนุญาตนะเซิร์ฟไหนดีเซิร์ฟหนึ่งดีกว่าคนแบบคึกคืน เซิร์ฟหนึ่งคนคึกคืนเฮ้ย เปิดก่อนเลยก่อนแค่นั้นแหละ เสื้อมาสอง ไม่มีคำว่าเจ็บนะบอกก่อนไม่มีคำว่าเจ็บ ไป เฮ้ยโอ้โหตกใจคิดว่าแล โอ้โหไม่มา ขอแลกชิ้นหนึ่งได้ไหม ไม่มา ไม่มามันให้ผสมดิ กับเซิร์ฟเจ็ดเนี่ย ขอแลกชิ้นหนึ่ง ขอเป็นประดับ ประดับแลชิ้นหนึ่งพอ โอ้โหนี่ไง เฮียเอาขวดยาไปแดกเขาบอก ยูโอ้โหกางเกงยูนิค โอ้โหเรียบร้อยไฟสุดท้าย สามหลังไม่มาเลยเหรอสามหลังอ่ะ โอ้โห เฮีย เดี๋ยวมาดูว่ามันค่าเสียหายมันเท่าไหร่วะ ขออนุญาตนะ มี เสื้อสองตัว เท้าหนึ่งคู่ ที่เหลือเนี่ยก็ยูนิคส่วนแหวนเนี่ยจะเป็นของของผมเอง บอกกับชัมแมน ใส่มือ ใส่เท้าใส่เสื้อใส่หลังใส่แหวนใส่ผมใส่หน้า ขาดอะไรวะเกงเกงก็มีนี่ ใส่เกงขาดประดับ ขาดประดับไอ้เอาไปย่อเอาไปเอาไปไอ้นี่นะถ้าเกิดเอาไปอะไรนะเอาไปผสมน่าจะได้ลุ้นอยู่ เออเอาไปผสมมาได้ลุ้นอยู่เดี๋ยวขอดูราคาก่อน ว่าเอานะพึ่งนะ ว่าไงครับเมอร์ลินเอ้ยนี่ประดับเออ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ดูคลิปเปิดไข่กันไปแล้ว ไข่ War Gachaman นะ ผมมองว่ารอบนี้เนี่ย เปิด สี่สิบ ฟองได้ขนาดนี้เนี่ย ค่อนข้างจะดวงดีนะ ผมว่านะ น่าจะคุ้มนะ เออเราได้ unit มาหลายชิ้นได้ rare มาอีก แต่ทีเนี้ยมันยังไม่จบ เราต้องไปผสมเพื่อให้ชิ้นที่เป็น unit เนี่ยขึ้นมาเป็น rare เพื่อเราที่จะใส่ครบเซต และจะได้ E พิเศษของ War Gachaman ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปผสมกันเลยนะครับ ขออนุญาตนะ ตัดเฉพาะช็อตที่กดผสม ไม่งั้นเนี่ยยาวแน่นอน โอเคนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย let's go Gachaman ทีเดียวไปอีกเดโอ้โห ไม่ติด วอซามูลงซามูไลดึงมาปึ๊บ ไป โอ้โห ไม่ติด แขวนสองชั้นหนึ่งแบบเขาลั่นกันไหม โอเคกาชา เฮ้ย ติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้วชาวอกชาแบนไป โอ้โหเฮียเฮ้ย เอ้ยเฮียไม่ติด ติดอีกหนึ่งชิ้นนี่เฮียโอ้โห เงียบเลยกาชา ใส่หลังวอลเมจิกมาชาแมน โอ้โหเฮียอีกสักชิ้นหนึ่งนะ โอ้โหเฮียเงียบเลย ขอติดไปอีกทีนึง เงียบ ไอสัตว์เอ้ยโอ้โหยัง ยังแข็งอยู่เลยสี่ที เฮ้ย ติดแล้ว สวยดิเฮียหน้าอ้วนว่ะ ขออีกทีนึงโอ้โหเฮียระดับ โอ้โห จะได้ปะวะเฮีย ไม่อีกโอ้โหยังอีก ขอเป็นประดับก่อนละกัน แต่ถ้าเกิดแพงอ่ะประดับประดับอะแพงเนี่ยประดับเนี่ย โอ้โหเฮีย ขอติดมาหน่อยหลังอ่ะสามหลังอ่ะ สามหลังหน่อยดิ โอ้โหไอ้เฮียเงียบ กางกงกางเกงมา รอบเดียว รู้เรื่อง ไม่มา เฮียไปไหนวะฮะ ชิ้นเดียวไป โอ้โหยังเงียบอยู่ กางกง โอ้โหเฮียยังอีก เอากางเกงไปล่อ ไอ้สัตว์เอ้ยล่อก็แพงอยู่ดีอะ ไอ้เฮียแม่งปรับเรทด้วยวะเฮีย สามทีติดแล้วนี่ เรียบร้อยไอ้เฮีย เฮียประดับนี่ตัวยากเลยเหรอวะ ไอ้เฮียนี่มันเงียบว่ะสัตว์เอ้ย โอ้โหยังเงียบอยู่ โอ้โห เริ่มเข้าเนื้อแล้วเออเฮีย ไม่ work ละไอ้เฮียไม่ work ละที่สี่ล็อกคน เรียบร้อยเฮียโอ้โห อุ้ยแก้แล้วโหดดิไม่ล็อกก็แก้แล้วก็โหดดิ เฮ้ย เอาไงดีวะเฮีย เอ็มหมดว่ะ ติดไปดิ นี่ละ ประดับก่อน อันนี้ ก่อนไหมล่ะ ได้แล้วแต่โลด เออเอาชิ้นเอาชิ้นทุกถูกก่อนไหมล่ะ เออชิ้นทุกถูกอ่ะ แต่ถ้าเกิดมันติดประดับมามันก็สบายไง ติดไปเลยเฮีย ร้อย โอ้เฮียแม่งก็ยากอยู่เนี่ยเฮีย คุยเปลี่ยนเซิร์ฟเถอะ เออ สวย เฮีย กาชาแมน กาชาแมน โอ้โหไม่ติดเลยว่ะ โอ้โห เงียบเลยเฮียอย่างเยอะ เอ็มจะหมดแล้วดิ โอ้โหเฮีย สามสองสองหลัง อาสี่ชิ้น เงียบ เงียบไอ้เหี้ยเอ้ย มีนี่ ผมนี่ยากอยู่นะ ไม่ได้ประดับ เฮ้ยติดแล้วประดับไอ้เหี้ย เหี้ย หลัง หลังอีกชิ้นหนึ่ง ใกล้มาถึงฝันแล้ว ต่อเนื่องได้ไหมไม่ติดไอ้เหี้ย ใช่ไหม สายย้ายเซิร์ฟมาแล้ว ไม่ติดไอ้เหี้ย โอ้โหเงียบ ติดมาหน่อยเฮ้ย ชูมือขึ้นแล้วติด ไม่ติดไอ้เหี้ย หลังหลังเหี้ยนี่ก็เหมือนกันเนี่ยแดกเยอะเหมือนกัน ชูขึ้นแล้วหมุนหมุนนี่ โอ้โห จับแว่น มองมองเออ ชูขึ้นแล้วหมุนหมุนนี่ไม่ติดอีกเหี้ย หลังนี่แบบแดกจาด ผม อ๋อ โอ้โห ราคานี้ โอ้โหเฮียต้องเปลี่ยนเซิร์ฟนะถ้าเกิดไม่ติดอ่ะ เฮีย มันจะติดแล้วเนี่ยสามชิ้นเนี่ย เฮ้ยเฮียหลังนี่ มันอมตะจังวะเฮียหลังเนี่ย โอ้โหแม่ง มือ ขอมือก่อนแล้วกันมือแม่งแพง ผมเอาไปฝากตังค์แป๊บ มือไม่ติดอีก โอ้ยอันนี้เวอร์แล้วนะเริ่มเริ่มเยอะแล้วเฮีย เฮ้ยติดแล้วไอ้เฮียผม ไอ้เฮียผมติด โคตรดีโคตรดี เฮียผมติดแล้ว มือติดไหมเฮ้ยโอ้โหตกใจคิดว่าชื่อขึ้นไอ้เหี้ย ดูดับยกไปติดเลยเดียว ไม่ติดอีก ขออีกชิ้นหนึ่งได้ไหมล่ะ ไม่ติด ไอ้เหี้ยเรียบร้อยว้าวุ่นไปเลย ไม่ติดอีกไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งเจ็บ ยังอีก ยังอีก เหลือแค่หลังกับเหลือแค่หลังกับมือ เฮ้ยเหี้ยมันยากจังวะไข่หายตอนนี้ โอ้ ขอตึงๆชิ้นหนึ่งค่าเสียหายเท่าไหร่อาจารย์ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าโดนไปเท่าไหร่ละ เออ เงียบ เฮีย เฮ้ยขออีกชิ้นหนึ่งดิ เฮีย โอ้โห นี่สลับเลยนี่ อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว จับแว่นก่อน ทีเผลอ อืมทีเผลอ สวนหน้าตบเรื่อยๆ อืม เฮ้ยมันจะมันจะแดกกันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยยังอีก ไอ้เหี้ยเขาดูเขาผสมติดกัน ติดกันเยอะจังวะ ได้เอ้ยเหี้ยกูคิดว่าได้สัตว์เจ๊หนู เจ๊หนูผสม โอ้โหคิดว่าชื่อขึ้น เออจบเหี้ย คุย สามทีเท่านั้น ไปดิ หนึ่ง มันไม่ได้แบบอีแบบไอ้นี่นะ ติดไปเลยดิ โอ้โหไม่ติดว่ะอีกทีนึง จบไปดิ อ่ะเฮียพอ พอละพอละ